ขอเสียงปรบมือได้เลยค่ะ
สุดตื่นเต้น รัฐมนตรีท่องเที่ยวเปิด Zipline หอโหวดร้อยเอ็ด โหนสลิงสัมผัสวิวเมืองร้อยเอ็ด สามร้อยหกสิบ องศา วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Zipline หอโหวดร้อยเอ็ด อย่างเป็นทางการ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง กิจกรรมนี้นับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของจังหวัดร้อยเอ็ด ในการสร้างสรรค์แหล่งท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ผสมผสานทั้งการผจญภัย และการชมทิวทัศน์เมืองร้อยเอ็ด มุมสูงที่สวยงาม Zipline หอโหวดร้อยเอ็ด เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวัน นักท่องเที่ยวจะได้โหนสลิงจากยอดหอโหวดสูง ร้อยเอ็ด เมตร ลงสู่เกาะกลางบึงพลาญชัย ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ไฮไลท์สำคัญคือการได้ชมวิวเมืองร้อยเอ็ดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ค่าบริการ หนึ่งร้อยเอ็ด บาทต่อคน และหากต้องการภาพถ่ายหรือวิดีโอเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเอ็ด รวม สองร้อยสอง บาท เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ได้ทดสอบระบบอย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด ด้านนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ด มีวิสัยทัศน์ในการเพิ่มกิจกรรมใหม่ๆ มาเสริมสิ่งที่มีอยู่เดิม โดย Zipline นี้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ และมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดี พร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาสัมผัสมุมมองใหม่ของเมืองร้อยเอ็ด ในแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและหาได้ยาก